สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ชาวราศีกุม ชาวราศีกุมถือได้ว่าเป็นราศีที่ สิบเอ็ด ของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีกุมก็คือคนเทน้ำ ชาวราศีนี้เป็นคนที่ฉลาดมีหัวคิดก้าวหน้าและรักอิสรภาพ ด้วยความที่ดาวมฤตยูเป็นดาวประจำราศี ดังนั้นแล้วชาวราศีนี้จึงมีความคิดที่เป็นอิสระและออกจะแหวกแนวไปสักหน่อย พวกเขาต่อสู้เพื่อสิทธิของคนอื่น คนราศีกุมเป็นคนที่ขี้อายและเงียบโดยกำเนิด แต่ในทางกลับกันก็เป็นคนที่ประหลาดและกระตือรือร้น อย่างไรก็ตาม ทั้งสองสิ่งนี้เมื่อรวมกันชาวราศีกุมก็ยังเป็นนักคิดที่มีความรุ่มลึกและมีสติปัญญาอย่างมาก อีกทั้งยังชอบช่วยเหลือผู้คนนะครับ พวกเขายังสามารถที่จะมองสิ่งต่างๆ มองปัญหาต่างๆ ได้อย่างไร้อคติได้อย่างทะลุปลุกโป่งนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นี่เองทำให้ชาวราศีกุมสามารถที่จะเป็นคนแก้ไขปัญหาได้อย่างง่ายดาย
สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีที่อาจารย์มาทำคลิปเติมกำลังใจให้กับกัลยาณมิตรนะครับ วันนี้ขออนุญาตมาในหัวข้อเจ้ากรรมนายเวรของท่าน พวกเขาเปิดทางให้ท่านหรือยังนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังอาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นไว้เหมือนเช่นทุกคลิปที่ผ่านมานะ ว่าการทำนายนี้เป็นเพียงภาพรวมนะครับ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ ถ้าใครอยากดูดวงรายเดือนก็ไปดูตามหัวข้อดวงเป็นรายเดือนแล้วก็เขียนหัวข้อแยกไว้นะครับ อันนี้เป็นคลิปให้กำลังใจคลิปสุ่มนะครับ เอาละครับ อาจารย์ขอเป็นตัวแทนนะครับ เปิดไพ่ให้เช็คพลังงานนะ พลังงานที่เห็นในวันนี้มันเป็นพลังงานของสีเทาๆ มันเป็นพลังงานของคนที่ด้อยค่าตัวเอง เป็นพลังงานของคนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีความโชคดี ไม่มีคุณค่าในสายตาคนอื่นเลย เอาละครับ อาจารย์ก็ขอขยายความหน่อยนะครับ คำว่าด้อยค่าตัวเองหมายความว่าเหมือนท่านเหนื่อยกับการใช้ชีวิตที่ผ่านมามากเลยนะครับ ทุกอย่างทำมาไม่เคยมีใครเห็นค่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัว เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนฝูงคนสนิทหรือแม้แต่กระทั่งคนรักเองก็ไม่เคยจะเห็นค่าเรียกได้ว่าพวกเขาเห็นคุณ เป็นเครื่องจักรอะไรสักอย่างเมื่อหาเงินได้เขาก็จะมาร่วมแสดงความยินดีเมื่อคุณมีเงินมีทองเพื่อนฝูงก็จะมาแสดงความยินดีแต่เมื่อไหร่ที่ คุณ หาเงินไม่ได้หรือคุณ ไม่มีประโยชน์ต่อคนอื่นนะครับเขาจะตีตัวออกห่างจนทำให้คุณรู้สึกด้อยค่าตัวเองว่าถ้าตัวเองไม่มีค่าตัวเองหาเงินไม่ได้นี่ก็จะไม่มีคนรักก็จะไม่มีคนอยู่เคียงข้างเลยใช่ไหม นี่ก็คือพลังงานในวันนี้นะครับทีนี้เนี่ยเรามาดูกันนะครับเนื้อหาข้างในนะเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรที่คอยตามที่ขัดแข้งขัดขาคุณมาในระยะที่ผ่านมาตอนนี้พวกเขาเหล่านั้นเปิดทางให้คุณหรือยัง ถามว่าเปิดทางให้ไหมพลังงานขึ้นมาเขาเปิดทางให้แล้วนะแต่ยังไม่ได้เปิดเต็มร้อย ถ้าเปรียบเป็นเปอร์เซ็นต์ หนึ่งถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เขาเปิดทางให้แล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้เนี่ย มันขึ้นอยู่กับตัวของท่านเองนะว่าที่ผ่านมาจริงอยู่ว่าในช่วงที่ผ่านมาท่านได้ทำบุญท่านได้สวดมนต์ท่านได้ทำอะไรต่างๆให้กับเจ้ากรรมนายเวร เขาก็ได้รับบุญนั้นแล้วนะครับมีบางส่วนที่ปล่อยไปเต็มร้อยที่ไปผุดไปเกิดแล้วแต่ก็มีบางส่วนที่ยัง อาฆาตแรงที่ยังคอยจ้องอยู่ว่าคุณจะทำดีแบบนี้ได้ไปตลอดรอดฝั่งไหมคุณจะเปลี่ยนเป็นคนที่ทำบุญคุณจะเปลี่ยนเป็นคนที่เข้ามาอยู่ในศีลธรรมได้จริงๆไหมเพราะเนื่องจากชีวิตคุณที่ผ่านมานะครับเขาเรียกว่าอยู่นอกลู่นอกทางไปมากนะครับบางท่านก็ติดสุรานะครับกินอาหารที่มันแสลงแสลงกินของดิบๆนะครับหรือพูดจาไม่ค่อยดีเวลาโมโหโมโหร้ายนะครับ ทีนี้พลังงานที่ขึ้นมานะครับถ้าเจ้ากรรมนายเวรจะปล่อยจะเปิดทางให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ พวกเขาเหล่านั้นนะครับอยากให้ตัวคุณเนี่ยสม่ำเสมอนะครับดึงตัวเองกลับมาให้อยู่ในลู่ในทางจริงๆนะครับทำให้มันเป็นกิจวัตรประจำวัน เวลาสวดมนต์ก่อนนอนก็ขอให้สวดเป็นประจำไม่ใช่สวดวันเว้นวันหรือสวดแค่อาทิตย์นี้อีกสองอาทิตย์เริ่มล้าเริ่มถอยห่างนะครับทำตัวเสเพกลับไปเหมือนเดิมนะครับสำหรับคนที่สวดมนต์สำหรับคนที่ทำสมาธิหรือคนที่ทำบุญนะครับนี่ก็คือพลังงานของเจ้ากรรมนายเวรที่สื่อมาถึงท่านที่เปิดคลิปในวันนี้นะครับเอาละครับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับถ้ารู้สึกว่าพลังงานมันตรงนะครับแล้วหัวข้อ มันตรงกับสิ่งที่ท่านพบเจออยู่ว่าทำไม ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรก็แล้วแต่ทำไมความโชคดีมันยังไม่เกิดขึ้นเต็มร้อยซื้อหวยก็เฉียดไปเฉียดมาหรือถูกก็ถูกแค่เลขท้ายสองตัวหนึ่งร้อย สองร้อยบาทแต่ซื้อไปหลายพันอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับเอาคำแนะนำนี้ลองไปทำดูแล้วก็ ลองไปปฏิบัติกันดูนะครับเผื่ออะไรๆในชีวิตมันจะดีขึ้นนะครับเอาละครับนี่ก็คือภาพรวมนะครับ สำหรับหัวข้อเจ้ากรรมนายเวรของท่านเขาเปิดทางให้ท่านหรือยังในปีนี้นะครับกัลยาณมิตรท่านใดหากกำลังรับฟังอยู่รู้สึกว่าคำทำนายมันใช่มันตรงนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะเพื่อให้กัลยาณมิตรท่านอื่นๆได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนะครับถ้าเขาฟังแล้วเขาได้เอาคำแนะนำนี้แหละไปปรับใช้กับชีวิตเขาแล้วมันเกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนั่นเองนะครับสุดท้ายก่อนจากอาจารย์ขออวยพรให้ทุกท่านเลยนะจงมีสุขภาพที่แข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดั่งใจปรารถนาขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ